สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลากครอบครัวและผล Control กันนะ
<laughs> เอาละมุนแล้วเนาะ มีคนเปิดไหม
มี
มีหนึ่งหน่วยเอาแล้ว อลังการงานสร้างแล้ว มัดไป โอ้โห โคตรมั่ว พิษ พิษก็เปิด
ไอดอนแคร์น้องจะฟันผิด
โอ้โห งงไปดิ
มันใช่ท่านั้นแหละ เอาเด็กนี่มันยังไม่ กลับร่างหรอ
ยังไม่พูดอะไรเลยน้องโดนพิษแล้วน้อง คนเล่นพิษนี่คือบอกเลยว่างานงอก เลือดมันไม่ลดเลยเนาะ มันไปได้พลังถึกมาจากไหน
คนแปลงร่างมันพิษอะมันจะไม่ถึกเหรอ
เดี๋ยว ดึงมา เอาแล้ว เอาแล้ว ได้ปะ
ได้
โอ้ได้เว้ย
ใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้ว
เอาเหรอ
ยังไม่ได้เลย
อะไรนะฝั่งน้องเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นเพื่อนน้องด้วย
พิษมันโกง ว่าพิษมันโกง กำลังสวยเลยมุมนี้
หืม
ผมเล่นน้องแล้ว ไม่โดนโดนไหม
โดน
โอ้2-3เต็ม
ร้องเลย ร้องเลยร้องเลย ร้องเลย
มันเปิดมัน
ได้เวลาไม่ได้เวลายกเรือคนอื่นแล้วสินะ
ได้เหรอ
ขอดู นะ
แล้วเปียกเริ่มบรรเลงเพลงขึ้นมาแล้ว ยกไงอ่ะ
ไม่นะตอนแรกขั้นที่ตอนที่สอง ขั้นตอนที่สี่
มันสามารถยกเรือไปไหนมาไหนได้วะ ขึ้นฝั่งได้ปะ ถึงไหม โอ้ยมันออกมานอกโลกแล้วน้อง เขาบอกว่าอะไรอ่ะ PVP ใครอ่ะ
ไม่คนละคนกัน
เอาล่ะ บอกว่าปล่อยลงไปเถอะเราจะต้องการล่าเจ้าทะเล
ไปเลย
ตกตายเปล่าวะ ตกตายปะ เอาหายสาบสูญ
สับสูญไปแล้ว สับสูญไปแล้ว
สาบสูญของจริง มีใครมาเนี่ย หาเหยื่อดิหาเหยื่อหาเหยื่อต่อ
7M มาวะ
ฮะ
7M
ฝั่งเรา น่าจะเป็นโปรอ่ะ ไม่ถึง ไอ้หนุ่มติดขอบ ต้องไปที่ เมนชั่นเถอะนั่นแหละ
แล้วว่าอันนี้น่าจะ
โอ้กำลังเลยกำลังเลย
เราคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับบักซุปนะ
นั่นเหรอ เปลี่ยนเหรอ อ๋อไปเปิดเขาก่อนอีก
แกล้ง ดูไปต้นนู้นดีกว่า
มาซุปเหรอเข้าอ่ะ
น่าจะเข้านะ
เป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด โอ้ตันตันตัน ถ้าเรากลับกดกลับบ้านนี่มันจะไปไหนเนี่ย
กดกลับบ้านก็ไปที่เกาะแรกเลยอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้น้องไม่ได้ save เหรอ
ใช่
เอ้ามันไม่ save ตรงนี้ให้เหรอ
ไม่ มันต้องกด save เท่านั้น ถ้ากด แล้วเวลากดรูปบ้านมันจะไปเอง
เอาแล้วเวลาอ๋อถ้าเกิดรูปบ้านมันจะไปที่เกิดที่แรกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้
ถ้า save ที่นี่ไว้แล้วอ่ะ มันก็จะไปเลย
เอาหายไปหมดแล้ว เข้าบ้านเข้าเมืองเข้าช่องกันหมดแล้ว ไม่รวมของเลยคนนี้คือ 7M เหรอ
ไม่
อืม ใจคอ อืม อะไรโกโก้อะ
ใช่
เฮ้ยไปหาเหยื่อไปหาเหยื่อเถอะ นี่มันช็อกโกแลต โยนโยนเนื้อสุ่มแล้วก็อาจจะได้ผลดีมานะโอ้ตังน้องเหลือแค่400,000 เป็นมนุษย์ยากไร้มาก ไม่บอกไม่กล่าว เกาเกาเกา โดนเฉย
Easy
เกินไปนะ เขาเอาใหม่อ่ะ นี่เพื่อนเรา
เฉย
เอาหมดแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ แกล้งเขาอีก
จะสลัดมาจะสลัดบุกจะสลัดบุก ตอนนี้แหละลูกค้าฉันดีจะมา
เฮ้ย เข้ามังในก่อนเข้ามังในเออเข้ามังในก่อน
เซฟไว้อยู่ด้วย
เออ เข้ามังใน
น้องไม่รู้ว่าน้องเปิดรูไว้ตรงเนี้ย
เออ
มันใหญ่สุดได้เท่านี้ อย่าทะเลาะกันดิครับอย่าทะเลาะกัน เฮ้ยอินตูด
เอ้าได้ตังค์มาจากไหนอ่ะ
จังเลย
จังหวะนี้ชุลมุนกัน
อ้าว ค่าตัวอะไรได้เนี่ย
นั่นน่ะดิก็งงอยู่
โอ้ งงใช่มันมังกรมัน อะไร
ผ่าตัดเหรอ โอ้โห คิดว่าได้ไหม
โอ้ได้จะได้
ได้ผลนะ
มั้ง ก็ไม่ได้หรอกผลน่ะ ไม่ได้คนแย่ง
โดนไปแล้วเต็ม
นี่ตัวเนี้ย
แต่ skill เรามัน ช้ามากเลย
Yes ชอบ
ได้เหรอ ผลดี
ดีโคตรโคตร เปิดไปตาม
ฟ้าผ่าใส่น้องแล้ว
เปิด เอาใครเปิดวะใครเปิดวะ
นั่นไง
อย่ายืน กูทำกัน รู้จักไหมเวรกรรมตามทันอ่ะ หือ
แยกล่าง ยังอยู่ ตัวเดิมมันเนี่ย โอ้ย
อ้าวใครเรียกวะ อ๋อเปิดน้อง โกโก้
โกโก้ครัน
ถ้าน้องขอได้กว่านี้ไม่ได้ โอ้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 
เกิดมาเพื่อทำลายแมปจริงๆเลยผลเนี่ย หายนะคือไปอยู่เกาะไหนก่อนนั้นก็หายนะ
ใครนั่งเรืออยู่ก็หายนะ
หรือตึกเลยตึกใหญ่อะออกเลยได้ปะ เคยไหม
น้องจะลองไปอยู่ตรงนี้มาดูดิว่าถ้ามันทับน้องมันติดบั๊กไหม เอาออกไปดิไอเนี่ย
อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่อะตึกเหลี่ยมอะ
อันนั้นไม่ได้ใหญ่เกิน
เหรอ
ไม่ใช่รอ มันไปแล้วมันไปแล้ว
ออกมานอกโลกแล้วมันคือจรวด <laughs> ลงแล้ว มีอันไหนน่าไปเอาออกอีกอะ ที่ไหน ที่ไหน ได้เหรอ
มั้ง
ลองดิ มันมาแล้ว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  มันตั้งใจเหรอ โหแรงกว่ามังกรเนี่ย โดน สวยกันเลย
เซตรอเป็นไงวะ
นะ
เซตรอ
ดาบรอเปลี่ยนไม่ได้เลย
ใช่ เออวะ
ไปฝั่งนี้เราลองได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่
แบบเซตรอเราเท่ๆดาบรอคือไหนอะ
นี่
ลืม
โกโก้ โกโก้คัน
จะได้ยังไง เพราะแต่มันก็ไม่ได้ใส่ดาบอยู่แล้วแค่ติดมาเท่ๆอะ
โอ้ใหญ่เกิน
อืม
แต่ต้นไม้ครึ่งหนึ่งเอาไปขาย
เซตรอ
เนี่ยเอาออกได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้แล้วหมด
ถ้าเราเป็นกล่องอันนี้ล่ะ <laughs> สามารถเป็นก้อนจิ๋วได้
ไอตัว เขาไปไหนกันหมดแล้วน้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครกล้าออกมาเลยอ่ะ อ้าว
ไอ้กี้
มันเปิดรูเปิดขนาดน้องก็เปิดก่อนดิ เปิดก่อนอ่ะแล้ว
ไม่งั้นระยะมันไม่ถึง
ก็ ค่อยลุม หนึ่งหนึ่งเลยหาเลย ไม่มีใครหนึ่งหนึ่ง อ๋อฝั่งเดียวกับน้องอ่ะ <laughs> ส่งเดชแล้ว เขาโดนไปแล้วมั้ง
ก็น่าจะ
อ้าว
ไอพิษตัวเดิมนี่ ไอพิษเกียน ไอพิษเกียนไอพิษเกียน
จะตายเอา
ไอเกียนไอเกียน ดึงมาไม่ได้ซะด้วย
เออนี่ไงแต่ว่าเราไม่มีพลังดาบ
ทัน ไม่โดนได้เหรอว่าตัวใหญ่ขนาดนี้
น้องมันเปิดหมอกแล้วน้อง
ขู่มัน
เว้ยเว้ยพวกเราต้องเก็บเลือดกันเออ ยกทั้งพิษเนี่ยแหละ สับสับ แปลงร่างกลับมาแล้วด้วย แปลว่ามันถึกนะ ต้องวัดอะ อืม โอ้โหจะตายจะตาย จะตาย
แล้วมันก็จะตายแล้วมันก็จะหนีน้อง
ต่างคนต่างจะตายอ่ะ
ไอ้ดอนแคร์น้องไม่สน ไอ้ที่นี่ ไปเลยน้องได้ค่าหัวมันไปสองครั้งแล้วคุ้มแล้ว
เอออย่าเพิ่งเราต้อง save พลังเราก่อน มันจะหิวมากไม่ดี เพราะเราน้อยอยู่ด้วย
ยังใช้โคตรเย่เลยดาบรอ
ช่วยไม่ช่วยโดดไม่ช่วยอะไรเลยอะ ไม่ดึงอะไรก็ไม่ได้อะ เปลี่ยนไหม เราจะเอาให้มันได้อะ
ไม่ ดีเลย
แบตหมดพอดีอะ นั่นนี่ เออมันจะได้ใช้ประโยชน์บ้าง ยังมีกระจิตกระใจเปิดรูมอีกนะ ยังไม่ถึง
ไม่งั้นก็มันก็ไม่ถึง
ก็รู้แล้วก็ใช้ไปก่อนให้มันเลื่อนน้อยก่อนค่อยเปิดก็ได้
เอาไม่ได้น้องต่อยมันเลือดน้อย
มันหนีก่อนนะ พิษนี่มัน
พิษเกียน
พิษเกรียนจริงๆแปลงร่างเราด้วยน้องงานยาก ดึงเข้าไป <laughs> เฉย
นี่ไงตัวใหญ่ดีนะ
แต่มันก็ถึกนะ โอ้ย จะดึงเหรอดึงได้เหรอ
พันนี
แน่มันแบบมันพลางมันพลาง
่
มันพลางตัวน้อง
นี่ไม่ได้หรอก
โอ้โหดูเลือดมันรีอย่างไวเลยมันเผาสกายปะเนี่ย
รู้อะ
ตายแล้วโอ้ย
มันใช้แค่หมัดนะเมื่อกี้ เผาแล้วว่าอ่อนแอมากเลยอะ เมื่อกี้เขาใช้เผาอะไรอ่อนแอมากเลยอะ
จริงเหรอ
ต้องใช้หมัดไป
มันล้วนเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันใช้หมัดล้วนอะ เมื่อกี้เราใช้หมัดคอมโบเฉยๆมันก็ตายเลย
ใคร PVP ที่ไหน สนามเหรอ เราจะอ้าว
เผื่อน้อง
ยืนรอยืนรอยืนรอทำเป็นแบบเผลอเผลอเผลอ ทดสอบสังคม ลงดัน จบแล้ว เขาไปลงดันกันหมดแล้วน้อง จบคลิปเถอะยาวแล้ว
บาย